ถามว่าชอบร้านไหนสุดในงานโอท็อปที่เพิ่งไปเดินมาสดๆร้อนๆบอกเลยครับว่าร้านนี้คือที่สุดจริงๆจะเป็นร้านข้าวหลามกับขายลืมตอนแค่ยี่สิบบาทกัดร้านอาธมาจากนางานเลี้ยวขวาเขาจะเจอเลยครับไปเรื่องเรืออยู่ตรงข้างกับร้านชาชักกับสังเกตง่ายๆก็จะเจอว่าอาณาจักรข้าวหลามหลังสวนชุมพรที่ทั้งข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำรวมไปถึงข้าวหลามช็อตกับที่มีเหลือกหลากหลายนาเลือเกิน
ข้าวหลามอร่อยค่ะ
มีกับคนเท้าเท้าลุ่มกันเตรียมรับประกันให้ว่าร้อยจียังมีให้ชิมอีกด้วยใครที่ชอบหวานหน่อยผมว่าร้านนี้น่าจะตอบโจทย์ตอนนี้จะพาไปชิมแบบกระบอกนะครับจะพาทุกคนไปชิมแบบช็อตก่อนนี่นางสังขยามะพร้าวอ่อนเลือกกาโผดแปะกล้วยก็มีรูปแบบช็อตที่เป็นกะทิซอสมีรวมมิตรมะพร้าวอ่อนแล้วก็ทุเรียนบอกละแค่สามสิบห้ากับสามบอกลอยได้จุกๆอาบูดถึงความร้อยครับอันนี้คือให้เต็มซิปจริงๆมันจะเป็นรูปแบบเผือกหรือว่ารูปแบบกะทิซอสทุกอย่างคือลงตัวกับความหวานกำลังพอดีไม่หวานจนกระโดดเกินไปไม่ว่าจะเป็นเหนียวดำหรือเหนียวขาวก็ได้เล่งทั้งโคแล้วแบบกระบอกก็มีทั้งยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบแล้วก็สามห้าด้านในนะครับไม่ได้มีสายทั่วดำอย่างเดียวมีสายเผือกด้วยถ้าเทียบกับช็อตก็ร้อยคนละแบบกันแล้วแต่ชอบเลยไปงานโอท็อปแล้วอย่าลืมไปลองนะครับมีตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคมครับ